เรา สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Nik Fishing ครับ ก็ ที่บอกไม่มา <laughs> นี่ก็ มาหมายเดิมครับหมายที่ตีปลาช่อนเมื่อวาน แหมาลงครับ <laughs> นี่
มันนี่เซียนแหเด้
ตกไม่ได้ครับเจอแหครับวันนี้ ขอเป็นเซียนแหหนึ่งวันครับ เล่นน้ำร้อน อากาศร้อนครับทีมงาน
เดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวให้ดูทีมงาน นอนแล้วหนึ่ง
นอนแล้ว
กินแล้วหนึ่ง นั่งแล้วหนึ่ง
<laughs>
นี่เหรอนอนกับพอ
มีฮอตกุ้ง <laughs> อยากเล่นน้ำ
โอ้วานแหมาลงเลยเลยครับ
ของพี่
ฮะ
ฮะ เฮ้ยอย่าว่า
อุ้ยงูอะไรวะงูปลา งูปลา
ปลาเนี่ย
อืม เอ้ย
ลมพัด
ลมมาพอดี
ไปพี่ศักดิ์
ใหม่ ลมมา
มีไหม
โอ้หอยเพียบเลย
น้ำลึกไหมพี่เน็ก
ด้านนี้แหละ ช่อนใหญ่ <laughs> นี่มาแล้ว นี่ไง มันเลอะเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวปล่อยเลย มาแล้วมาแล้ว
ปลาช่อนตัวใหญ่มาก
แต่ว่าหอยเยอะนะ
จับขึ้นมา
ตั้ง
จะทาง
ได้ยัง
ได้แล้วอยากได้แล้ว
โอ้
โอ้มันเป็นก้อนหินด้วย
ย
นี่
อ้ายมาแล้ว
โอ้ยหลาย
โชว์หน่อย
ครับนี่ครับช่อนครับผม วานตีไม่กัดครับเจอแห ของแท้
โอ้เย็นจัง
อุ้ย
ก้อนหินเนาะ
ไม่รู้ว่าหินอยู่นี่อุ้ยปลาปลา ปลาอะไร ปลาอะไร เฮ้ยนั่น
พี่ศักดิ์เจอไหม
โอ้ไม่รู้ว่าหินอยู่นี่ มาครับมา ปลาช่อนครับ ปลาเล็ก โดนอะไรเอาหมดแหละ นี่ ปลาขยงครับ
ซูมหน่อย
วันนี้
เออ เห็นไหม
นี่ไม่ใช่
เห็นอยู่
Okay.
กระมัง
โอ้
ซูมซูม
จ้าแบกแหไปได้ ไอพี่ศักดิ์ โชว์หน่อย
ไป
โชว์หน่อย นี่ ปลากระมัง
นี่คือเรียกปลากระมัง
ตัวใหญ่มาก
ปลาพวกนี้ครับปลาขาวปลามันก็ไม่ใหญ่ไปเกินนี้ครับ อย่างจริงก็ 2-3 นิ้ว นี่ครับอย่าดราม่ากันเด้อ หาอยู่หากิน
โทรศัพท์พี่แน่นอน
ฟ้าโทรศัพท์ดังค่ะ
โอ้
แถวนี้มีแต่หอยใหญ่
สองสามตัว นี่ครับหลังเกาะครับมันจะไม่ใหญ่ เท่าไหร่ อย่างจริงก็2 นิ้ว 3 นิ้วครับ แล้วแต่บางพื้นที่แล้วแต่น้ำครับ แต่ไม่ใหญ่ประมาณนั้นเลยหลังเกาะ มาตามมาตากล้อง ปลากระเดิด ปลานาง ปลากระดีครับ ปลานางกระดีนาง
จับได้ฮอดกุ้งเอาแสดงว่ากุ้งหลาย
กุ้งหลาย ครับ ไม่หลาย ได้บ่ครับ
อันนั้นงมหอยค่ะ
แผนกหอย
พี่ตาหอยผม
มีไหม
ไม่ได้หรอ
โอ้ย
ปลาบ่เข้าฟังเลย ปลาสร้อยครับผม สร้อยสร้อย ซื้อแล้ว
นั่นไง
นึกว่าเขาเหมือน
ตัวหนึ่ง นะ
ซื้อหลังเกาะ
ได้ไรบ่ ดูหน่อย
เตรียมทางเพื่อ
โอ้แป๊บเดียวนะคะหอยจุ๊บ พี่ตาเอาถือขึ้นมาให้ดูหน่อยดิให้ลูกใหญ่ๆ
เนี่ยนะเนี่ยพี่ตา
ใช่ใช่
ดูดิหอยจุ๊บบักหน่วยใหญ่
อืม เนี่ย
เห็นอยู่
ดูค่ะ
ไปไหนมา
นี่
ฮะ
มันเอกหาหอย
ได้ตัวบุกยางใหญ่ฮะ ไปแล้วได้ตัวใหญ่ปุ๊บขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกินข้าวเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออไปยัง
ปลาเลย
ไอ้ช่อน
เหรอ
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
เยอะอยู่ชน
คือใครเหรอ
ได้ตัวใหญ่
ได้ต้มแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ไปก่อนได้ต้มแล้วสิ
ไปต้มปลากัน เดี๋ยวไปไหม
อาหารมักหลายหาหอย
หินอยู่ไหนวะ หิ
ไม่รู้
นเราอีก น้ำครับ หลังเกาะเยอะมาก
อะไร
หมุนขาหมุนแข่ง
<laughs> ภาษายัง
กรุณาอย่าเหยียบจมขี้โคลนนะคะ มันดึงยาก
นี่คือหลาย นี่ตัวหน่อยอยู่ด้วยเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่า
เรียกว่าหอยบ่
บอ
ห่างว่านเฮีย
เออ
เนียนว่ะ
น้ำขึ้น
อะฮะ กำปลามันไว้ผมเด้อ
เดินเดิน ไอ้
ไม่ไปเอากับไอ้นี่ไหม
อันนี้ปลาไงวะ คล้ายๆปลาจีนปะ เนี่ย ไม่ปลาจีนเลย
ไม่รู้
ไม่เนี่ย ไอ้ หลังเกาะอีกแล้วครับ
บอหันมานี่พ่อพ่อมาเอาปลานะแม่
ว่าอะไร
นี่ไง
ปลาเหี้ย
โอ้บาทละตัว
นี่ พี่ศักดิ์โทรศัพท์ไม่แล้ว ชั่ว นี่ไง เขาแล้วเขาแล้ว เขาแล้ว โอ้วันมาขวางโอ้ย บุ่งกระไหล
โอ้ก้อนหิน
เออ
โอ้ตรงวันใส่หินแบบนี้นี่อยู่ตามขอบหินนี่
ละปลายน้ำมันยุ่งสิละ
งงอยู่เลย
นี่ยัง
มันใส่ไม่ใส่ลงสายเยอะตรงนั้น
อ๋อ
อุ้ยชนชนชน อุ้ยเต็มเลย เต็มเลย เฮ้ยเลย
ทำไมบอย
เฮ้ยปลาเยอะวะ สลัด
เออ
ปลาตองครับปลาตอง ปลาตอง นี่วนอยู่ในแหเลย
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนบอยรัดไหม อยู่ไหม ระวังตีนแหนะ ตื้นปะเนี่ย
เดี๋ยวปะ
อยู่ไหนนี่
ลงล่างครับ
นี่กินแหไว้เด้อ
ปลาอย่างมัน ว่าตัวนี้ไหม
ไงปะ
ปลาเลย
มันใหญ่หรอกจัก
เดี๋ยวปล่อยไปกัน
ปล่อยไปก่อนเอาปลาช่อนกัน
เงา
เงา
ฮะเงาเงา
เงาปานไหนหรอก
ปลาสอยหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยปลาอะไรวะน่ะ สอย นึกว่าปลาช่อน โอ้ อ่ะ
สอง
เออ เทอมเขาบอกว่ามันบาดมือเหรอ
ผู้บาท
ตรงแก้มมันเหรอ
เออโหนี่ป่ะโอ้ไง สองตัวมันตัวนี้
<laughs>
โมเมน ตัวอยู่ข้างนอกดิ
หาว่าอยู่ข้างในนี่แหละ
เออ สองตัวอันนี้ตัวน้อยนี่
นั่นบ่
เออเขากำในตัวใหญ่ได้เมื่อกี้หลุดซ้ำ
อะไร
เรื่องยากการ
ตัวหนึ่งมันมาซุกน้ำกันนี่
นั่นบ่
เออบักไง
อุตส่าห์จับไว้บ่อยากโดดนะ
<laughs>
ไปซ้ำกำได้
หาเขาเฮดิ
เก็บของแล้วครับเก็บของกลับบ้านแล้ว ได้พอสมควรครับบักหอยก็ อุ้ยเป็นถังครับบักหอย ชมปลาหน่อยชมปลาหน่อย ชมปลานะครับนู่น ไม่หลาย เยอะเยอะ นี่ สุดยอด งานแห นะครับ สมควรแก่เวลาแล้วกลับบ้านก่อนครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายสวัสดีครับ